มื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข ภูมินะคะ ของพ่อคนขายถ่านนะคะงวดที่ผ่านมาคลิปแรกเพิ่นให้14กับ64นะคะคลิปแรกแล้วคลิปโค้งสุดท้ายเพิ่นให้720นะคะลงน้ำคลิปเดียวกันกับน้องนุ่นนะคะ มัน ตัดให้72 70 20นะคะ มันออก972ข้างล่างออก02นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะพ่อคนขายถ่านนะคะ สำหรับงวดนี้หรือมือนี้นะคะ พอแล้วก็ไปหน้าอีกนะคะภูมิอยู่หน้าเพิ่น เพิ่นก็ไปเห็นเลขนะคะ เลขสองโตวนะคะ เพิ่นก็อยากจะแบ่งปันอยากให้เอาไปซื้อเลขเล่าวนะคะ เลขเล่าวมันจะมีจันทร์พุธศุกร์นะคะ พอแล้วว่าเพื่อเป็นแนวทางเลขเล่าวก็อยากจะไม่แบ่งปันจะใช่หรือบ่ใช่ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ จะเป็นตัวใดนะคะ เพิ่นให้ต่องวดจะมีเลขสองตัวกับเลขสามตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อหวัดดีค่ะ
ครับ
โอ้ยพ่อโทรศัพท์พ่อติดต่อยากยากหนูโทรเป็น10 20สายกว่าจะโทรติด
ตอนนั้นก็บอกว่ากับลูกสาวว่าไง
มันเป็นจั่งใดพ่ออยู่บ้านพ่ออันบ่ค่อยมีคลื่นแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่าผมนั่นติดอันนั้น ไฟอยู่ดิ
บ่ค่ะ
ผมยังบ่ได้เปิด ผมยังบ่ได้เปิดเลยไฟผมเป็น
บ่ค่ะ
รถโดยธรรมดา
บ่ค่ะ อัน
มาหันก็เลยคุณสาว
แนวทางของพ่อนั่น เอามาลงคลิปแรกมันเป็น14กับ64โค้งสุดท้ายลงน้ำคลิปน้องนุ่นมันเป็น720มันก็เข้าทั้ง
เอาทั้งบนทั้ง
72ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้า72ค่ะเข้า20ก็มี FC เพิ่นโชคดีอยู่ประมาณ3-4ท่านนะคะ มีคุณทิพย์ ฝากมาให้พ่อขายถ่าน200คุณบุญมี150คุณพวงเพชร300 FC ปาจีน500เป็นเงิน1,150 บาทนนทิยาโอนเข้าไปบัญชีพ่อตะกี้เนี่ยค่ะ ขอบคุณ FC นะคะ
ขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ เรียนติดตามอยู่บ่เท่า
ค่ะ
ว่านะได้ฝันดีไม่ได้ตัวดีก็ดีแบ่งปันคือเก่าล่ะครับ FC หลายๆท่านนะครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อ FC ทุกท่านครับ
พ่อโชคดีอยู่บ่ค่ะ
ได้40 บาท
อ๋อได้บ่หลายแม่นบ่ค่ะพ่อได้ค่าเพิงค่าเทียนแม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ ค่าเพิ่งค่าเทียนนี่ล่ะ
งวดนี้
ก็ดี
ฝันดีอยู่บ่ค่ะฝันไปเมื่อคืนนี่
เพื่อนกับว่าท่านได้ฝันกันฝันก็จังสิบอกอันนั้น นั่นที่ย่าไหมจังสิ
บ่ค่ะพ่อได้มื้อนี้พ่อได้ไปหาเพิ่นอยู่บ่ค่ะภูมิเจ้าที่อยู่นาน่ะ
จะฟังที่ เจ้าที่นั่นขึ้นตกเก้าเมืองเกิงเลยผมว่าเขาจะเอาไปเลขเล่าจะนี่
บ่ค่ะ
ไปลองเบิ่ง
โอ้มื้อนี้พ่อไปเพิ่นให้ตัวใดค่ะพ่อ
ครับ ตัวเก่าแล้วครับขึ้นเมืองเกิ้งเลยเหมือนกัน02 72
เอา ศูนย์เป็น
นั่นขึ้นเอาไว้ได้ก็ได้ลบอยู่ ขึ้นเมื่อวานผมไปก็ บ่เห็นคักเลยผมไปยังเห็นตัวเก่าอยู่
มันเป็นเลขสองโตสองคู่บ่ค่ะพ่อ
แม่นสองคู่ดิ
มันเป็น02 72เรียงกันเลยบ่ค่ะ
72แล้วก็02ยึดใต้นี่02คือกันกับเขาซื้อบนซื้อล่างจังซี่
อ๋อมันเป็น72อยู่เทิงๆ02อยู่ใต้
ผมไปนั่งเบอร์คักเลยผมเอา เป็นพุ่มย้อนแล้วอยู่ในดงนี่แหละผมก็เลยไปนั่งเบิ่ง วันนี้ก็เลยว่าวันอังคารจังจะเอาแนวเขาไป จุดธูปที่ยังขอน้ำพันดีเพื่อนั้นวันอังคาร
อ๋อพ่อจะขอเฉพาะวันอังคารแม่นบ่ค่ะ
ครับว่าจะเขาไปวันอังคารนั่นแหละ
อันนี้พ่อเห็นเป็นโตเก้าพ่อก็เลยอยากให้ซื้อเลขลาวแม่นบ่ค่ะ
ครับจะให้ไป ฟังทั้งเล่าวล่องเบิงทั้งบ้าน เพื่อนบ้านล่องเบิงแต่ว่าผมว่าให้เป็น20กับ27ครับกันล่องเบิงเพราะว่ามันสิถ้ามันนั่น กลับขึ้นมา
อ๋อให้ซื้อ20กับ27
ถ้ามันออก ครับ
ถ้าเลขสามตัวซื้อตัวใดพ่อ
สามตัวมาครับ <coughs> สามตัวนี่ผมสิมากกันนั่น42
ตัวใดก็ค่ะพ่อ
42
642มันบ่ค่ะ
ครับ
642เรา642เนี่ยให้นนทิยาตัด62 64 62 42บ่ค่ะพ่อ
ครับ
เดี๋ยวนะคะ64 62 42มันเลขนี้ซื้อได้ทั้งไทยทั้งลาวมันบ่ค่ะพ่อ
ครับลองเบิ่งทั้งเงินฟังเพื่อนบ้านนำ แต่ผู้มักเลขใหญ่เลขไทยเฮาก็รัฐบาลก็ มาซื้อก็ได้ครับ ใกล้มือก็จังหาได้อีกก็จังเปลี่ยน เฮาบอกกันอีกไม่ทีนึงนะครับ
ค่ะเดี๋ยวนนทิยาลงให้แนวทางของพ่อคนขายถ่านพ่อไปเบิ่งอยู่ภูมิอยู่หน้าเห็นเป็น72กับ02พ่ออยากให้ซื้อเลขลาวก็เลยจะให้ซื้อโตกราฟให้ซื้อ20กับ27สำหรับเลข 3ตัวนี่เป็น642ตัดให้64
ครับ
62 42ตรงกันบ่ค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะถ้ามีผู้ใดโอน ค่ากับข้าวมาให้เดี๋ยวนนทิยาจะแจ้งอีกที่หนึ่งเด้อค่ะพ่อให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อนะคะ
คร
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ับขอบคุณครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อคนขายถ่านนะคะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปเบิ่งอยู่หน้าเพิ่นมันจะเป็นภูมินะคะ เป็นภูมิเป็น จอมปลวกนะคะ เพิ่นจะทำพิธีขอ หลังจากเพิ่นขอแล้ว เพิ่นเห็น เลขใหญ่ก็ออกแล้ว เพิ่นไปเบิ่งอีกมื้อนี้มันก็ยังอยู่คือเก่าเพิ่นบอกว่าอยากให้ตามเลขลาวนะคะก็บ่รู้ว่า จะ เป็นแนวทางบ่นะคะเพิ่นก็อยากให้ตามเบิ่งนะคะ เพราะว่าเพิ่นเห็นเป็น72กับ02คือเก่านะคะ สำหรับเลขมันออกเลขใหญ่แล้วเพิ่นก็เลยอยากให้ซื้อเลขไทยให้ซื้อโตกลับคือ20กับ27ค่ะซื้อโตกลับ แล้วก็เลข3ตัวเพิ่นบอกว่ามันจะ มีอีกหางหนึ่งคือ642นะคะก็ให้ตัด64 62 42นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยหรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะเอาแนวทางไปซื้อเลข ลาวนะคะ วันจันทร์นะคะ วันจันทร์นี่นะคะนนทิยากับบ่รู้ว่าจะมาหรือบ่มาจะใช่หรือบ่ใช่นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ FC โชคดีแนวทางของพ่อคนขายถ่านนะคะ เด้อพี่น้องนนทิยาพา FC มาชมสวนแม่สาวนะคะ เพิ่นเฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงนะคะปลูกผักขาย มีแตงพี่น้อง แตงกวา นะคะ แตงกวา มีแตงมีถั่ว โอ้ยคนขยันนี่เนาะ อิหยังก็เป็นเงินไปเบิด แตง โอ้ต้องขยันอีหลีเด้อพี่น้อง แต่เช้ามานี่ รดน้ำ มีแตงมีถั่วมีต้นหอมผักชีมีกะหล่ำ มะนาวมะเขือก็มี แตงนะคะ แตง หน้าไม่กิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง มึง โอ้โหมะเขือเทศ